พูดมึงออกเนี่ยโอ้ แหลกไหวเฮีย
เรื่องของมึงดิ
สวัสดี เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Jupiter Channel ฮะเอ้ยเฮียเดีนี่หว่า
ใช่เปล่า
สวัสดีครับแล้วพบกับรายการ Jupiter นะฮะวันนี้จะมา cast HON นะครับ แล้วเล่นวอลซีไปก่อน
เดี๋ยว
เราเล่นวิดวอลครับ แบบในโวเลย วันนี้มากับทีมงานอีก2คนนะฮะ
ใครทีมงานมึงไม่มี
ไม่มี ฝั่งผมมีอลาแล้วก็มีคาราบิตี้ฮะแล้วก็เปเปิลมักกี้คิงและสวีเบนและผมเองนะครับ
เออจะเออเออ เออ เยอะแยะเลยอ่ะ
เยอะแยะเลย ไอ้สัส ฮัลโหล
อยู่ในป่าเหรอ
เฮ้ยหมุนดิเน่ใครได้เป๊ปวะ
มีที่อะไร
เฮ้ยเอาดิ
เอ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วเหี้ยเกมเร็วเหรอ
อุ้ยมันเดือดมันเดือดมันเดือดร้อน
แต่เลยโอ้ยอย่าบังดิ
เอาดีเอาดี โอ้โหอะไรเป๊ปอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแล้วกดไมค์ทำไมแล้วกดไมค์ไหม
ให้มันพูดด้วยเฮ้ยพูดกับกูดิสัตว์อย่ามามอน
แต่ยังไม่ได้ออกของเลยเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรของมึงเนี่ย เขาเล่นลาวไว้ที่นี่อ่ะ
เออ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 
จังหวะนี้นะได้เป็น first blood ไปแล้วแล้วผมเองนะ ไอ้วายตันดิหมุนแล้วเนี่ย
สั่นที่อะไรเอายกมาเมื่อกี้จะล้านไงมือจะสั่นไหม
โอ้
นี่ทีนายอย่าให้มัน
เดี๋ยวมันเงยงักงักนะ
เอ้ยมีคลิปไปน้องชายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหิวไอ้สัตว์อย่าหิว
เอ้ยเฮ้ย skill จะ skill วายมานี่หน่อยตึ๊ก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 
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน
โอ้ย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 เกือบคุณจะโยนเข้าบ้านอยู่แล้วเมื่อกี้ไอ้สัตว์เอ้ย
เกือบโดน พี่เปลี่ยนโดนก่อนเลย
อ้าวอ้าวอ้าวได้ควายไปหนึ่ง
อุ้ยเอาไม่โดนได้ไงไว้ตันดีไว้เนี่ยโอ้โอ้โห
โอ้
มึงไม่ตันน่ะ
มึงทำอะไรอ่ะโอ้
กูไม่ได้อัพตันไอ้สัตว์
โหเวลสองไม่อัพตันได้ไงเมื่อกี้อ่ะ
อะไร
มันขึ้นไม่ทัน
ไม่ตันนะอัพตันแต่ไม่ตันไล่ควาย
โอ้ตายแล้วเนี่ยโหตายแล้วเนี่ย
ตายโอ
โห้ โคตรแย่อะ
อะไรเดียวโอ้โห
จังหวะนี้ถือว่าแย่มากอ่ะเวลสองแต่ไม่อัพตันแต่เหมือนเขาหล่นแบบนั้นนะ
เขาอัพตันเนี่ยเขาโยนอ่ะเขาใช้
อะไร
มันเดินไปทีนี้
โยนก่อน
อะไร
เวลมันขึ้น
อะไรอะไร
เล่า
ตอนนั้นพอดีอ่ะ
อะไร
มึงเวลสองแล้วว่า
กูรู้กูเวล 2
อัพตันแต่มันไม่ยอมตันก่อนอ่ะโอ้
เออไม่ตันวะ
อะไร
ฮะ
โคตรแย่เลยอ่ะ
เป็นไหมเนี่ย
อยู่ไม่ได้อย่าหัวร้อนดิพวกมึงอ่ะ
เออ โอ
ไอ้สัส้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเล่นอย่างนี้
ลากกูทีดิ หลบไปดิจิตอล
โอ้ย ไอ้เจนกนี่ก็เยอะจังเลยแม่ง ตาบลีอ่ะ
ซาฟารีก็มาว่ะเฮีย ถึงสี่
ไปบ่อยอ่ะ
นกพันชิวาว่าเนี่ยเอ๊ะรูนกูอะไรเล่าอะไรเล่าหายตัวแป๊บ
ไอ้ภูมิไปดิภูมิ
เนี่ยต้องได้แล้วพูดจริงถ้าเกิดไอ้วายอ่ะ
เอาป่ะเอาป่ะ ไปดิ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 โอ้ย
<laughs> โอ้ยวายอ่ะชักช้าว่า
อะไรมาทำไรไม่ตันดู
โอ้ อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะโอ้กูต้องเปิดด้วยเปิดตัวีเนี่ย
เอาด โอ้เนี่ย
ตันดิ
โอ้เกือบว่าว
แค่นั้น
เออแค่นี้แหละ
เอาต่อดิภูมิ
เฮ้ยช่วยด้วยเน่
เอาต่อดิภูมิต่อแล้วภูมิ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอ้ยสัตว์
อะไรแล้วอะไรแล้ว เฮ้ยไปไหนตีมานารถไอ้วาย
ต่อดิ ตามวะเฮ้ย
<laughs> ไอ้สัสเอ้ย เดี๋ยวดิเนี่ยดิเออต้องอย่างงี้ป่ะ
เหี้ยไปดิไปดิไปดิเนี่ย
ต้องเล่นอย่างงี้ป่ะโหแม่งวายแม่งกะโหลกเป็ดว่ะ
ตัวตันแบบโอ้โหจ่อๆเขาไม่ตันแล้วกูจะทำไง
เออชา ไอ้สัส ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยกันอยู่วายตันดี
ตันด
เอี้ย
โอ้ตันดีโอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ย
เอาเรื่องวะล่ะ เออ เออ
ขึ้นก่อนกูขึ้นก่อน
เออ
ขึ้นก่อนเฮ้ยถอยกูดิเหี้ย
เออเพื่อนได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยภูมิแม่งบังกู เอาเรื่องนะเว้ยเอาเว้ยเว้ยโดบยาอยู่ด้วยเว้ยโดบยาอยู่ด้วยเว้ยเอาเรื่องเว้ย
เออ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 เอ้ยมันกดเห็น มันกดเห็นที่กูเลย
ไม่ตันด้วยโดบยาอยู่ไม่ตัน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยลากกูดิ ไอ้ต้องกูจัดแล้วเนี่ย
เอา เอ้ยแล้วเรื่อง
เออ
เอ้ย
เออเออเออ
อะไรเดี๋ยวมานี่อะไร
เอาดึงติดดิดึงติดดิ
เออทำไมอ่ะ
จับขึงแล้วดึงหมอยเลย
กูถึกอ่ะเออ
นี่แหละเขาโรคซึมเศร้าอะวะ หรือว่าโยนกูไปดิ
กูรอเว้ย
จับแป๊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 บ4 วิ 4 วิ 4 วิ 2 1เอาดิ เนี่ย
โอ้เดี๋ยวไปได้ภูมิปะ
โอ้
โอ้โหอะไรอ่ะเฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เอ้ยอะไรอ่ะกูไม่ได้แล้ว
อ้ายอ้า มาไงอ่ะ
ตายคู่เลยทีเดียวฮะจังหวะนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ออกกันดีวะ
โอ้โห
วันนี้กัน
โอ้โห กูมีตายเกิดแต่กูไม่กลัวหรอก
ย่อ
อะไรดีเดี๋ยวฮาลาฮาลาโว้ยไอสัตว์เลยได้คิวแล้วเว้ยไอ้ภูมิเดี๋ยวภูมิบอกเดี๋ยวภูมิรอ
เออ
support มึงอยู่เว้ยกูคุณจะตายขึ้นมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยใครทำเพื่อนกู
นี่ กูซื้อลวดบวกต่อเลย
ไปไป
อ่ะดิ โอ้โหกูเปิดให้ จะเลียนะ
ไม่โคตรขี้หลอยเลยว่ะไอ้นั่นน่ะ น้องแมดอ่ะ
เจ้าวายโยกูไปดิอย่าเพิ่ง ปั๊มเลือดก่อน
รอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย4 วิ 4 วิ จัดดิ
อย่าเพิ่งเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห กูลืมไปกูปิดมันอยู่
เลิกคุยกูเลิกคุยเลยจังหวะเนี้ย
โอ้ยืนก็ยืนห่างกูไอ้เหี้ยแล้วจะให้กูโยน
ที่อะไร ที่อะไรกูปิดมึงอยู่ กูลืม
โอ้ยภูมิใช้ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้
ขอขวดหน่อยดิมังกี้
ต้องปูดอ่ะ
ผู้ชายใจบุญ
เฮ้ยแล้วเพื่อนเอาแล้วดิเอาดิ
วิตะกิวเนี่ย
เอาดิภูมิ
พลอยไม่ให้ขวดอ่ะดูดิ นี่มึงทำอะไรเพื่อนกูวะ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหมึงก็ไปฝั่งนั้นจะได้ฆ่าป่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้านมันโอ้ย เขาแบบเหนือชั้นปะ
เอาเรื่องฮะเอาเรื่องนะเอาเรื่องเปล่า
เขาแบบเหนือชั้นปะล่ะ
จะบุแจบอ่ะจะบุแจบอ่ะ
เฮียปล่อยเพื่อนหนีกลับบ้าน โคตรเหนือชั้นเลยอ่ะ
จะเลียมา เนี่ย
ของต่อไปที่เราจะออกนะฮะได้แก่
ออกหมอน
กดไงวะ เอาเอา เอา
ไปเดียวไปเดียวสเต็ปเทพแต่ไม่มีใครรู้ครับเขาเหมือนเขาสั่งการอยู่คนเดียวครับ มันไม่สั่งการอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยภูมิโอ้โหภูมิโอ้โหกูโดนดับชอ
มานาพอแล้วเว้ยมานาเยอะมานาเยอะ มานาเยอะเว้ยเฮ้ย
ภูมิตรงกู
ไหน อยู่ไหนล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหตรงกองเนี่ย
เอาดิ เอาดิ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวนึงอันนี้ดิ เอาดิ
เอาดิเนี่ย
เอาดิดิตายตันดิ มึงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์กูอยู่กับไอ้เจ้าวายเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ กูต่อเลยกูไปช่วยแล้ว นี่พีเดพีเด พีเดหลงผิดคิดเดินป่าหลงผิดคิดเดินป่าไอ้สัตว์
นี่ป่าใคร
เอ้ย ได้อะไรเหรอว่างปลาขวาหน่อยไอ้สัตว์โคเด็ก
มานาไงมานาไม่พอต้องใช้นี้ เพิ่มมานาเว้ยอี เฮ้ยจ้ะ มันเคยลากใครโดนไหมเนี่ย อุ้ยเฮ้ย
คือว่ามีตังค์1,100ฮะก็จะซื้ออะไรวะ ซื้อบลิง
มิสเตอร์บิงเว้ย ค่าเยอะไม่ได้พันเดียววะ
เอาเรื่องอะ เอาดิตันดิมึงเดินโหคู่กันอย่างนั้น
เอาดิ
จะบ้าตาย
ฮอสติกฮะ
โอ้ยจะไม่เข้าเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง
เพื่อนแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วอ่ะ
เอาเรื่อง
เอ้ยเอาเรื่องอ่ะ โอ้โหกูไม่ต้องมาติดล่าง
สู้ไม่ได้ต้องเจอก็เด็กเอ้ย
เฮ้ยบูบอยโอ้ยดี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  ไปแล้ววิ่งแล้วอุ้ยเลือด2-1ขึ้นขึ้นขึ้นไป
แล้ว อัพเลเวลจังหวะนี้
เวล10อ่ะเวล10อ่ะกูอ่ะ เอาเรื่องอยู่
เอาดิวายคอโบ เนี่ยวาย พี่มันกดอันติไปโดนมันตุดโดนมึงอ่ะ เพราะมึงเลย
<laughs> เกิดได้
ถ้าเกิดอุ้ย ทำแบ็กดาวน์ก่อน สอง โหยกไปทำไมเอา ต้องเล่นแล้วเนี่ย จะเลียให้ล้มเลยเนี่ย
เอาดิ เอาดิเอาดิเด
เอ้าไม่ได้ได้ไงอ่ะ
กูรู้ไงกูได้ได้ไง
ไม่ได้ได้ไงอ่ะตีก็ไวกว่า โอ้โหหมุนทำไมวะเอาดิ โอ้โหไม่ใจว่ะเฮีย
เพื่อนมาแล้วเนี่ยเฮ้ยไปดิ
จะเลียให้ล้มเลย จะเลียให้ล้มเลยจะเลียให้ล้มเลย
เอาดิตีดิ
ก็ตอนจบต้องมีเหม็นแน่เลยกูนะ ไอ้ชา
กูเปล่าซื้อคงบิน
ฟงหวิน มาแล้ว อะไรเฮ้ย โซนิกอะรู้จักปะ โซนิกจะตายแล้ว โซนิก
มังกี้มันกระโดดกลับมาพ่อเหรอเฮ้ยไปดิเด้
โซนิกสเต็ปป่าครับไปแล้ว
เด้ เอาเด้ เอาเด้
เจอรูดักไว้ฮะ
สัตว์โดนไปเด้เฮีย
เฮ้ย โอ้โหตบได้ โอ้โห น่าหิวเลย
เฮ้ยเพื่อนบดดิเพื่อน จะบวกนะ
ต้องไปช่วยเพื่อนจะสับบันฉับไปฉับไป เฮ้ยทำไมวายมันขรึมจังวะมันขรึมจังวะ
เปปเปอร์ดาวเรื่องนะเว้ยทำเป็นเล่น
มันขรึมว่ะ ในสกอร์พวกผมอยู่ที่30นะฮะ คุณแม่สาวน้อย อุ้ยกูโดนลากแล้ว
อ้าวล่ะ
ต้องมือไวจะนิ่งหน่อย
ตู่ครับเป็นตู่ครับ
กันดักกันดักโอ้โห
มันดักด้วย
เห็นไหมพี่เดย์ไม่กล้าเดินออกมาเลย
ผมแม่งเลิกน้อยชิบเป่งเลยเว้ย
ตายไปแล้วไอ้เหี้ย
ฉันไม่ตาย นี่เก็บตกกะละแม่เก็บตก
น่า อย่างกับ ไปดิผม
เอาดิโอ้สวย
เด้ ดิ
เออมึงตัวเดียวอ่ะ
เอาดิ
ไปตันดักอีกแล้วโอ้โหนี่อีกแล้วว่ะ
ตายแล้วตัวเดียว
นี่เดี๋ยวมึงเจอกู
ใครเดินปั้นตรงนั้นน่ะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน บอกนี่มังกี้มังกี้บอกเลยมังกี้ แจว คนเด็กแม่งช้าว่ะ จะไม่ขอก็จะรัก ง้อ พี่วายตีแล้วเราต้องเสร็จเราสิเสร็จเราสิ
The Hellborn have destroyed a
โดยไม่มีคำว่า
ไม่ไปเอาวะ
เอาเหี้ยอะไรวะ
โหกูก็นึกว่ามึงจะเอางั้นกูรอโยนกูดีเลยเสร็จแล้ว
โอ้โห รองเท้ามันวิ่งไม่ทัน
โอ้โหแล้วดูปิดการช่วยเหลือกูหมดไอ้เหี้ย
ใครปิดมึงโยนกดปิดปะเนี่ยให้ ตายไหมเนี่ยตายด้วย
Someone likes to get spanked.
บวกต่อดิกลัวแล้ววะ
เดี๋ยวไม่มีคำว่าท้อง
โอ้โหไม่ใครบวกกูเลยสัตว์
เอาดิเอาดิ
นี่กูเดี๋ยวดิ
ไปหมดเลยทั้ง เฮ้ยพี่วายช่วยมึงว่ะ
ไอ้เหี้ยวายกูไปกดแบบเหี้ยอะไร
Hot
เอ้ย เอาเรื่อง
โอ้โหไอ้เหี้ยอันตีกูเหลือ2
Double tap.
วิไอ้สัตว์
เอาเรื่องเอาเรื่อง
Someone likes to get spanked.
กะทุกคนยกเว้นกูก็มา
ไอ้เหี้ยอ่อนเสียงเด็กกะโหลกไอ้เหี้ย
แจ๊ แจ๊เฮ้ย ไม่อยู่หรอก ไม่อยู่หรอก
ต้องบวกแล้วภูมิ
เนี่ย
What
เอ้ย
โอ้
ช่วยเนมันเว้ย
ยหน้าหี
คนเด็กช่วยมึงนะเนี่ย
เออบวกต่อได้บวกเลย
มาแล้วเฮ้ยเนจะตาย
กู
You're still
ตี
เนจะตาย
trying.
นี่ ไอ้กูโดนกูโดนอยู่
<laughs> ไอ้วายตัน โอ้ย
เจ้าวายตาได้ด้านกูไอ้สัตว์ดันลูกตุ้ม ไอ้กูได้นั่นแหละได้นมใหญ่
ไอ้วายเรืองแสงอ๋อดาบ ลำวาบโชว์ครับ จี ไปแล้ว
หน้าพี่วายตันว่าเป็นหนึ่งที อุ้ยอุ้ยตีเจ็บเหรอ โอ้โหเพื่อนกูไม่ใครเข้าเลย
มาแล้ว
เอออย่าไปเดินคนละทางกับพี่งั้นน้องจะ
เฮ้ย พี่นาราครับทำไมโหดจังเลยฮะ เอาดิเอาสิ นี่ก็ต้องขอโหวตยอมแพ้กันเลย
น่าเอาเรื่องอยู่
เฮ้ยหลบทันแป๊บนึง เอาดิไว้ โดนยูไหมเนี่ย
Is it too hot for you?
แต่ว่าเด็ดอยู่
Someone likes to get spanked.
อันนี้ว่าจะกวนเตี๋ยเนี่ย
ถังเปล่าโว้ย
เจ็บไหม
Double tap. Someone likes to get
เฮ้
น่าโยน
spanked.
เฮ้เฮ้
กูไปด้วยถือว่าสุดยอดถือว่าตอบโจทย์เลย
เฮ้เฮ้
It's cute you're still trying.
อ้าวเฮียไปตาย
ถังป่า
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอ อ ตันดักอีกแล้ว
โอ้เรื่องกูเหลือ20แล้วเพื่อนกูโดนเหี้ยอะไรฆ่าอยู่หน้าบ้านมันอ่ะ
มันโหดเอาเรื่อง เฮ้ยไม่โดนกู เฮ้ย ชูกำลัง ตีกันแรงนะใช่เปล่า
เพื่อนกูว่าอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูซื้อของอยู่มาตีกูเฉยเลย <laughs> กูซื้อของอยู่มาตีกูเฉยเลย
คาราบิตี้รอแล้วอ่ะ
ฟาร์มป่าก็มา เฮ้ย มันติดขี้เหรอวะ มี
โบกเด็กคาราบิตี้ เดี๋ยวร้านกูนะเว้ยของกู
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
กูอะไรวะเฮ้ย เรื่อง
อะไรของมันเนี่ยอ่ะเดี๋ยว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 เอ้า มาดิโนแมด แจ๊ เฮ้ย ต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว มึงต้องโดนอันติพี่นะน้องสแมกดาวครับ เอ อ
That felt good, didn't it? Someone likes to get spanked.
เดฟาร์มป่าเอาเรื่องใช่ไหม
อะไรวะ
ใจเย็นเพื่อนกูไปช่วยอยู่
What a pimp.
เฮ้ย
Someone likes to get spanked.
เฮ้ยวาย เฮ้ย เฮ้ยมาตามมาวะเนี่ย ดูที่บ้านดิดูที่บ้านดิเฮียลาเฮ้ยโอ้โหแม่งอันติไม่ทันได้ไงวะ
บ้านเราโดนเคกับพีเดแม่มาถลุง
ตายได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยสองตัวนี้ฟาร์มไอ้สัสเดี๋ยวพวกกูปากหวาน
มึงบ่นอะไรมึงบ่นอะไรวะ
โอ้ยกู
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยมันไม่ทันอ่ะ เอ๋พี่เนเป็นผู้วตะ
เย็ดแม่เฮ้ยอย่าไป
<laughs> เอาดิเอาดิ เอาดิ
เขาได้การทำการรัด เพื่อนอย่างเหี้ยมโหด
Someone likes to get spanked.
น้องแม่ไปไหนวะ
พี่วายออกแอดด้วยกินมอ
จีนอง สะพายไว้ตรงฟักเกอร์ เลยนะ
Who's on top now?
ของเหี้ยของมึงเนี่ยภูมิสัตว์
เฮ้ย นี่มึงดู เป็นไงเห็นไหม
ไอ้เหี้ยมึงดูบ้านเราดิสัตว์โดนพีเดไอ้เหี้ยดันเนี่ย
Hot streak.
<laughs>
Triple kill.
อุ้ยโคตรเจ็บ
โอ้ทำเพื่อนกูเหรอ
โอ้โหครึ่งหลอดอ่ะ
เพื่อนกูเหรอ เพื่อนกูเหรอ
ที่มันเก่งจากไหนฮะ ไปช่วยเว้ย
ช่วยบ้านเดี๋ยว
เราต้องแบบว่าออกของ
แม่งไม่ได้เก่งไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
รู้สึกมันจะไล
เจอกูก็เสงี่ยมหมดอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปวะ ไอพีเดมึงทำอะไรบ้านกูบอ
มึงจะเอาเหี้ยอะไรไปสู้กับมัน
จะสู้กับกูอ่ะ จะสู้กับกูยากมึงอ่ะ อุ้ย อะไรแล้ว <laughs> บอกแล้วสู้กับ
เฮ้ยมาอีกแล้วเคนไปเฮลิเคน
โจมตี
บอกแล้วสู้กับกูมันยาก ไปดิ เออทีเดียวพอ
กูเดินทำเหี้ยยาวไป
Someone likes to get spanked.
แหลกว่ะ เฮ้ย
ทั้งเกม
แหลกทุกเกม
เอ้ยขอได้ป่ะหายตัวแล้วขอได้ป่ะโอ้ดูดิ
โอ้ย
โอ้
ทำตัวดูเอาไปแล้วยืนเฉยนะเว้ย
เออดูดิ
ไม่ตันช่วยด้วยดูไง
ดู
โยลาส
ดิ
<laughs>
อะไรอ่ะ
มาแล้ว
เอ้ยพี่เดโอ้ยโอ้ยโอ้โห
มึงเก่งกาจเหรอ
โอ้เดฟู
มึงเก่งกาจเหรอ
เจ้าเหรอ เจ้าเหรอ
เอ้ยบอกว่ามึงเก่งกาจเหรอ
Didn't it?
อะไรครับ อะไรครับอะไรครับอะไรครับอะไรครั บ
Double tap.
กลับบ้านแป๊บเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตายว่ะเยี่ย ขอร้องอย่าหยุดร้อง
กูว่าไม่ใช่แล้วล่ะ อ้าว
เล่นป้อมผลนี้แบบว่ารู้สึกอะ ลงวงวงวะ
ดูอะไรอ่ะ โอ้โห
เออ
เอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้วภูมิ
ไปสู้ครับไปสู้ครับ ไปสู้ครับ
กูมาดูของมันดิเหี้ยเสนียดที่ผาย
ไปสู้ครับ ไปสู้ครับเป็นไงเขาบอกให้เราให้เพื่อนมาฆ่าเว้ย
โอ้เดินบางไหวเหี้ยอ้วน
รู้สึกว่าเลือดมันน้อยไปแล้วไม่มีเลือดก๊อกที่สอง
ดีเจนไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย ไอ้เคียนี่แม่เหมือนลักลอบเข้าชายแดนกันไม่รู้ไอ้สัส
กูต้องเอาบ้านแล้วเนี่ยแม่งไม่ไหวแล้วเว้ย
Someone likes to get
บ้าน
พูดจริงเลย
spanked.
อุ้ย
วิ่งมาวิ่งมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห อย่า เฮียวาไม่บิงอ่ะดูดิทำอะไรอ่ะ
ไม่ตัน
อะไรอ่ะเอ้า โอ้โห
น่าสเต็ปเขาเป็นสเต็ปเข้าใจเลย
โอ้โห กูว่าทำได้เฮีย
โหมึงดูบ้านนี้ กูป้อนมันนะไว้เนปะ
ไปดิ เฮียวาไร้สาระเดี๋ยวเฮ้ยบูบู
อีเน่
เฮ้ยสุดยอดบูกลับก่อนบูไปเติมเลือดก่อน
มึงดูบ้านเราดิ
อันนั้นโอ้โห
โหยวายเลยวะ <laughs> เฮ้ยกูได้โคเด็กแน่นอน
เฮ้ย
Hot streak.
เออ เออ
That felt good, didn't it? Someone likes to get spanked.
ที่วายโดนอีกแล้ว หิวให้ บ้านเพื่อนบ้านเดี๋ยวแพ้
มึงออกของมาสมควรแพ้มากอ่ะ
เพื่อนกูโหด
นี่อ่ะ
เฮ้ยกูตายไหมเนี่ย อะไร
เอาดิวายตันดิเออ
It's cute you're still trying.
เอาดิ
คิดจะเก่งจากไหนเก่งจากไหน
เอ้ ยอย่าเรียกเวลาพี่วายอ่ะ
เก่งจากไหน
เอ้ ย เอาดิผมกำลังช้างอ่ะ
โหยเหี้ยแม่ง วายป้อมหน่อยดีแพ้เนี่ยิ
มาด มาแล้ว
บ้านดีบ้านดีบ้านดี เอาบ้านนะบ้านคารามิตี้ ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ ไปแล้ว
เอ้ยมันทำเพื่อนวายกู
Someone likes to get spanked.
เอ้ยช่วยเพื่อน เว้ย
Double tap.
หิวให้เว้ย
Someone likes to get spanked.
มาวะ
ขึ้นสักเท่าไหร่วะเหี้ยฮิวมึง
เอ้ยสายซับเว้ย เฮ้ยเพื่อนกูโดนอีกแล้ว กูเองนี่แหละ
ตายเจาะ เจาะ
โอ้โห
เจาะใส่รับใส่รับ
วันซบจริง
เอาคองเนี่ยไปเหี้ยสามชีวิต เอาเรื่อง
ๆว่ากูต้องใช้ลูกน้องมาช่วยกูแล้วว่ะ
มาแล้วไอ้จิ๊บหยอกแล้ว
<laughs>
ของก๊อปไม้อีกแล้ว
มาร้องเพลงให้ฟังฮะ ต้องป้อมได้วายไม่เอาป้อมบอกแล้วเห็นไหมจะแพ้แล้วนี่อ่ะ
ผมจะเอาของไร้สาระ โอ้ยหน้าโง่
โอ้โหเฮีย
It's cute you're still trying.
<laughs> มันเริ่มแล้วป่ะ ใช่เลยเราใจฉันเลย
กูเองกูเอง โอ้ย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  โอ้ยอะไรเนี่ย พวกมึงจะเอาใช่ไหม โอ้ยมาช่วยกูหน่อยเถอะเฮีย หน้าเฮียมาเก็บตกครับเออเรียบร้อย
Someone likes to get.
ใช่ป่ะตัวนี้กูได้ฆ่าไป
That felt good, didn't it?
เฮ้ย ตัวปลอมกูก็ฆ่า
โคตรลาวเลยคนเฮีย
<laughs> มาจะเรียกก๊อปไม้แล้วป้อมตีรออะไรครับ ก๊อปไม้ลูกพ่อออกมา ก๊อปไม้พ่อ เออ มาตีป้อมก่อนไว้ถ้าเกิดมึงจะตายกูช่วยเอง
อ่า
กูจะตายกูช่วยตัวเองก่อนแล้วกัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ๋อนี่กูมีก๊อป ไม้
It's cute you're still trying.
เออบ้าน แตกเว้ย
กูมีก๊อปไม้ อุ้ยหิวให้หิวให้เร็วเร็ว
กูเองไอ้เหี้ยกูเอง
เร็ว เร็วเร็วดิบ้านก่อนไว้ บ้านก่อนไว้
กูเองกูเอง
บ้านมา
กูเอง
โอ้พอก๊อปไว้กูเลยพูด
Hellborn win.
ไหนใครว่าจะช่วยกูไอ้เหี้ย
เลย กูบอกกูช่วยตัวเองก่อน
กูตีอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไม่หันหลังตีคนละฝั่งเลยสัตว์
เออ
กูรู้แล้วไงว่าเรียกกูเยอะกูเลยตีได้ก่อนเปิดได้คิว
ฆ่าอะไรกันเนี่ย โหไปกูฆ่าเยอะจังวะฆ่าเยอะที่สุดในทีมด้วยเนี่ยขนาดไม่ออกของแครี่เนี่ย
นะ
ถ้าเกิดชอบใจหรือถูกใจให้กดไลค์และ subscribe ด้วยนะฮะ
อย่าเป็นตาไปเหี้ย
<laughs> ไอ้สัส